<coughs> วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันเกิดของ KUNMARK นะครับอุ้ย ดีใจเร็ว ดีใจอุ้ยก็ไม่มีอะไรหรอก วันนี้เป็นวันเกิดผมเฉยวันนี้ก็จะมาอัดเกม Roblox กันนะฮะ ใช่ ผมไม่ได้อัดเกม Roblox นานแล้วนะ อยู่กับ map อะไร Mining Simulator อะไรสักอย่างหนึ่งแหละผมจำไม่ได้แต่ก็ขึ้นแปะ ขึ้นแปะอะไรวะ ขึ้นภาพอ่าเริ่มต้นมามันให้อะไรมาเขาเรียกว่าอะไรนะ Pickaxe ใช่ไหม เหมือนเกม Minecraft ที่เขาเรียกว่า Pickaxe นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านค้า มีเครื่องมือใช้แล้วก็เกิดใหม่เพื่อปลดล็อกอะไรวะ ช่างมันเถอะ แล้วก็ความสำเร็จนี่น่าจะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือน quest นะครับ อันต่อไป อันต่อไป อันนี้คือการขายนะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เป็นการการซื้อซื้อไข่ใช่ไหม เอาเงินเอาทองมาซื้อไข่จากที่เราขายได้ก็มาซื้อนะฮะ อันนี้คือ The Force Layer แกนหลอมเพื่อปลดล็อก The อะไรนี่ช่างมันเถอะ โอเคเรามาเริ่มเริ่มหาเงินกันเลยดีกว่า หาเงินกันเลยดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่านหน่อย เครื่องมืออันตราย ไม่ใช่ เครื่องวัดอันตราย เริ่มมาแล้วก็ต้องถือแง่ก่อน อ๋อ เฮ้ยมันคล้ายๆเกมเกมหนึ่งอะใช่ไหม แต่เห็นเขียนบอกว่าเป็นภาคสองน่าจะเป็น อ่า ภาคสองแหละ อุ้ยกระเป๋าเต็มแล้ว อะไรขุดแค่นี้กระเป๋าเต็มนำไปขาย นี่ ขาย ได้มากี่บาทเนี่ย ห้าบาท ไม่เป็นไรเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมพัฒนาไปเรื่อยๆ อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะ เป็นวันเกิดผมที่อัดคลิป แต่ว่าไม่รู้จะลงคลิปวันไหนนะ ก็ลงเร็วๆนี้แหละ ขุดไป ขุดไปอ่ะเต็มอีกแล้วว่า อะไรเนี่ย กระเป๋า Infinity เหรอ อยากได้มากเลย แต่ว่าไม่มีตังค์นะครับ เราไปขายก่อนแล้วกัน มันมีให้อัปเกรดกระเป๋าด้วย แล้วน่าจะอัปเกรดกระเป๋าก่อนใช่ไหม ดูซิว่ากระเป๋ามันราคาเท่าไหร่ กระเป๋าเป้ คลิกไป สิบห้าบาท ตอนนี้มีเท่าไหร่ มีสิบบาท เออ หาเงินก่อนแป๊บเดียวเนี่ยขุดแป๊บเดียว ขาย นี่ไงไงสิบห้าบาท รวดเร็วมาก ซื้อซื้อซื้อ ซื้อกระเป๋าเลย นี่ เก็บเพิ่มไปสิบช่องนะฮะ สุดยอด ดูซิว่าไอ้ pickaxe เนี่ยมันราคาเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ เครื่องมือ อันต่อไปนี่มันละโอ้สามสิบห้าบาทเลยท่านผู้ชม มันจะแพงไปไหนเนี่ย อาจจะอัดคลิปนานไม่ได้นะ เพราะว่าพื้นที่ในเครื่องผมเหลือแค่สิบจิกเองอะ ไม่รู้ว่าจะอัดได้กี่นาทีนะ อุ้ย รถไฟมา เนี่ย รถไฟมาแยะท่านผู้ชมสังเกตดูนะ ผมจะอัดคลิปตอนที่รถไฟมา เออ เมื่อกี้จะพูดว่าคนติดตามช่องผมเนี่ยมีถึงเก้าสิบห้าคนแล้วนะ อีกไม่กี่ sub เนี่ยก็จะร้อยคนแล้ว จะร้อยคนแล้ว ตอนแรกที่ผมเริ่มทำมีแค่ไม่กี่ sub เองใช่ไหม ใช่ คือผมลงคลิปไว้เมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วอะแล้วก็เลิกทำไปเพราะว่ามันขี้เกียจเนาะ ตอนนี้ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามผมด้วย เป่าเต็ม โอ้ยคนนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยอะมันเรืองแสงอะตัวอะไรวะ ผีเหรอ ไม่รู้แฮะมันขุดลึกลงไปได้นี่ใช่ไหมขุดลึกได้ อุ้ยทำไม มันลึกจัง แล้วขุดลึกก็มันจะเจออะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองขุดแล้วกันลองขุด ขุดไปวันนี้ไง มันคือหินใช่ไหม หินทำอะไรได้ หินก็แค่ หินมันก็แค่ขุดนานขึ้นนี่ว่า ก็ไม่มีอะไรเนี่ย มันก็ได้หนึ่งบาทเหมือนเดิม อยากขุดอะไรที่มันแบบได้เงินเยอะๆอะได้เงินเยอะๆ เข้าใจไหมได้เงินเยอะๆ เต็มอีกแก โอเค เรามีสี่สิบบาทแล้วนะครับ เราก็จะมาซื้อเครื่องมือกันเลย เครื่องมือก็คือ pickaxe หินนะฮะ นี่ อันต่อไปก็เป็น pickaxe เหล็กนะครับ แต่ว่าต้องใช้สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเลย ทำไมรถต้องวิ่งผ่านด้วย ลงไปข้างล่างเลยได้ไหมเนี่ย มีคนขุดรูไว้ แมวอุ้ยเนี่ยอุ้ยมีถ่านด้วยเห็นไหม ถ่านขายได้สิบบาทเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เจ๋งว่ะ มีอะไรอีกไหมอะเฮ้ยนี่ไง ฟอสซิลราคาห้าสิบห้าบาท ผมจะรวยแล้วท่านผู้ชม ผมจะรวยละ อืม จะเป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าขุดนานมาก ไม่เป็นไรหรอก แลกกับการที่เราได้เงินเยอะนะฮะ แล้วก็กระเป๋าไม่ต้องเต็มไว้ด้วย เฮ้ยนี่มันสุดยอดเลยด้วยว่า เราก็ขุดตามมา ขุดตามมาอะไรอะขุดตามคนอื่นมาที่มันขุดไว้ลึกๆนะ ขุดขุด นี่กระเป๋าเต็มแล้ว เราลองดูว่าเราจะได้กี่บาทนะครับ รอบนี้ โอ้ดูดูได้ได้เยอะมากเลยนะเนี่ย เราไปซื้อกระเป๋าเป้ได้ไหมกระเป๋าเป้ราคาเท่าไหร่อ่ะ นี่หกสิบห้าบาทเอง ซื้อไปเลย นี่ซื้อไป อันต่อไปล่ะ สามร้อย มันแพงจังเลยแต่ละอันเนี่ยฮะ ฮะ แพงจังเลยฮะ หนึ่งที่ไม่ใช่ที่เดิมได้ไหม โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ขุดฟอสซิล ฟอสซิล ฟอสซิลแปดสิบบาท เอาผมรวยแล้วท่านผู้ชม รวยแล้ว ผม ผมลงมาตามคนอื่นที่ขุดไว้อะ เดี๋ยวก็เป็นมหาเศรษฐีละ เออ มีอะไรบ้างเนี่ย มีกล่องสมบัติด้วย รับ เฮ้ย รับ ฮะ คืออะไรอะ คุณต้องเหมืองอย่างน้อยหนึ่งร้อยบล็อกก่อนที่คุณจะสามารถไปสมบัติได้ โอ้ มีข้อมงข้อแม้อะไรเนี่ย โอ้ย เกมอะไรเนี่ย อยากจะได้ขุดไวๆแล้วอ่ะ ขุดช้าจังเลยอ่ะ อยากได้อันนี้แล้วอะไรนะ iron pickaxe ป่ะ เออ iron pickaxe ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ถ้ามีแบบเสียงซาๆแบบ อะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเสียงพัดลมแล้วเนาะ ผมก็ร้อนเนาะ ผม ผมก็ร้อนอ่ะ เออ แล้วมันมีที่ขายตรงนี้ด้วยแฮะ อันนี้คืออะไร ขุดลงไปเรื่อยๆ เฮ้ย มีคนขุดว่ะ ลงตามดีกว่า ขุดแค่เนี้ย ขุดอะไรวะ นึกว่าจะขุดไปเยอะ โอ้ย เสียดายไหม ลงมาแล้ว ขี้เกียจขุดขึ้นไป อ๋อ มาขายตรงนี้เลยนี่นะ มันได้มาตั้งสี่ร้อยเนี่ย แล้วมันซื้อของตรงไหนอะ ขึ้นไปตรงนี้อะ อ๋อ นี่คือการวาร์ปขึ้นไปนะครับ สุดยอด เราก็จะมาซื้อ เอ่อ ซื้อไข่ก่อน ไข่ ไข่ ราคาสี่ร้อยไปเลยนี่ เปิดไป มาลุ้นกัน ดึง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  ได้อะไรเนี่ย สามมัน แล้วมันใส่ตรงไหนอะ รายการเหรอ อ๋อ นี่ไง ปึ๊บ บวกสองแล้วก็ speed คูณหนึ่งจุดหนึ่งไปใส่ไป ใส่ได้กี่ตัว ใส่ได้สามตัวนะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการขุดลงไปเลยดีกว่านะ เพราะว่าข้างบนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ขุดหมดแล้ว เออ ขุดลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะฮะ โหแล้วหินมันหนาเจ็ดเลยอะใช่ไหม เออ แต่ว่าผมขุดได้ทีละสี่ป่ะ ใช่ใช่ขุดทีละสี่ ก็มันจะมีความลึกข้างบนอะเห็นไหมผมต้องลงไปลึกแค่ไหนนะถึงจะด่านสุดท้าย ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ยกระเป๋าเต็ม เดี๋ยวนะลองกดดูตรงร้านค้านี่คืออะไร ร้านค้า เป็น game pass นะครับ อืม ไม่มีตังค์จ้า อันนี้คืออะไร season เดี๋ยว มันมี season pass ด้วยเหรอ โอ้ แดกเงิน นี่อะไร trading ไม่มีอะไม่อยาก trade ใครทั้งนั้นแหละ มีอะไรให้ trade หรอก มีราคาเก้าร้อยเอาเอาซื้อสองร้อยไปก่อน เนาะสองร้อยไป นี่ แล้วก็ แล้วก็ดูกระเป๋า กระเป๋ามันราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ สามร้อยห้าสิบ เรามาซื้อไข่อีกฟองนึงดีกว่าว่าซื้อไข่อันแบบอันถูกๆไปก่อนเนาะ ซื้อไข่ไป ตุ้งเดงตุ้งเดงตุ้งเดงป้าง ธรรมดานะครับ สามัญครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งขอแลได้ไหมขอแบบแลๆอ่ะ เฮ้ยโอ้ก็แลไม่แลมันคือสามสิบสาม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยแล้วก็มีใส่นะท่านผู้ชมใช่ไหมอย่างน้อยก็มีใส่ ใส่ไปครบสามตัวแล้วสุดยอดไปเลยครับขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไปเผาเต็ม อ๋อคือมันจะมีแบบว่าอะไรนะมันจะเขียนอยู่ว่าหินก้อนนี้เท่าไหร่อันนี้เป็นหินแบบเจ็ดนะคือเขาเรียกว่าไงวะต้องขุดเจ็ดครั้งอ่ะถ้าเป็น pickaxe ธรรมดานะแต่ผมมีสัตว์เลี้ยงด้วยไงผมมีสัตว์เลี้ยงด้วยมันก็เลยแบบว่า แบบว่ายังไงอ่ะอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยคืออะไรอ่ะก็ขุดไวหน่อยอะนะก็กระเป๋าเต็มไวด้วยประเด็นเนี่ยเมื่อกี้เจอแร่อะไรด้วยไม่รู้ลงไปก่อน วาบ ดูสิ โอ้ยแลกเงินร้อยบาทเอ้ย คุ้มนะร้อยบาทเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะร้อยบาทเนี่ยเออก็เจอทองแดงกดทองแดงก่อนอย่างน้อยมันก็แพงกว่าหินธรรมดานะ มาซื้อกระเป๋าแล้วจ้ากระเป๋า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  ซื้อเลยแปดสิบ แปดสิบช่อง เอ้า ทำไมมาไม่ได้แล้วอ่ะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอเคโอ้ยอะไรเนี่ยผมมา reset เหรอ เนี่ยอันนี้มันคือมันคือมัน reset ใช่ไหม ต้องมารอมา reset อีกอะไรครับเนี่ย อ่าฮะตอนนี้มันก็ reset เรียบร้อย เพราะนี่ไงอ๋อมันต้องรีก่อนใช่ไหมถึงจะเข้าไปได้อ๋อดีดีดี <coughs> พอรีมันก็จะมีแบบพวกฟอสซิลไง พวกฟอสซิลพวกเนี้ยสุดยอดสุดยอด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมต้องเรียนหนังสือเนาะ ใกล้จะสอบกลางภาคแล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นเทอมสองเทอมสองก็จะมสี่ สี่ก็แบบโอ้ต้องคิดหนักเลยเนาะใช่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  มันรับได้หรือยังอ่ะเดี๋ยวโอ้ยได้ห้าพันเลยเหรอ อุ้ยเพิ่งห้าพันเลยนะไม่เป็นไรแต่เราได้เงินห้าพันแล้วนะ ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีขึ้นมาดูก่อน ขึ้นไปดูขึ้นไปดู ซื้อกระเป๋าดีไหมหรือซื้อระเบิดไดนาไมต์ดี ระเบิดไดนาไมต์ดิใช่ไหมระเบิดไดนาไมต์ราคาเท่าไหร่วันนี้จอบเขียว อันนี้แหละ แปดช่อง เอาระเบิดดีไหมอะระเบิดอะ หรือว่าเอาอันนี้ดีอะเอานี้ดีกว่า สามพันนี่รวยพอดีรวยกระเป๋าด้วยกระเป๋ากระเป๋าสี่พันเลยเหรอซื้อพันสองก่อนแล้วกัน นี่ สุดยอด แล้วก็จะมาซื้อไข่นะครับไข่อุ้ยรถวิ่งไปผ่านมามันใช้พันเก้าเลยอ่ะ อืมเดี๋ยวขุดนิดนึงแล้วกันขุดนิดนึงให้ได้พันเก้าแล้วก็จะมาซื้อไข่กันนะ เอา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  แล้วก็จะขุดถึงข้างล่างมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่กัน เวลาท่านผู้ชมดูผมเนี่ยมันมันมันมีความสุขไหม แบบดูแล้วคลายเครียดอะไรเงี้ยหรือว่าดูแล้วเครียดกว่าเดิมวะคือผมพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะท่านผู้ชมว่างั้นไหม นี่ผมอัดคลิปยังวะอัดแล้วดิ เออไปเจอเงินอีกแล้ว สุดยอดอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย เจอเหมืองเว้ยเจอเหมืองเว้ยเจอเหมืองใช่ไหมเขาเรียกว่าเหมืองปะเอ้าอะไรวะเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ยแร่ม่วง กล่องม่วงเหรอคืออะไรอะเก็บกล่อง What the fuck ได้อะไรมา อะไรวะเนี่ยเอ้ยได้อะไรวะ my god มากขุดไปก่อนเดี๋ยวขุดไปก่อนแล้วขึ้นค่อยขึ้นไปดูข้างบนแล้วกันเราต้องขุดแร่เงินไปเยอะๆนะเพราะเงินมันแพงมาก เงินมันตั้งหนึ่งร้อยเลยอะ โอเคกระเป๋าก็เออนิดเดียวเดี๋ยวขุดทองแดงมาแล้วกันเนาะ ทองแดง อุ้ยทำไมเสียงแหบๆวะ โควิดเปล่าวะเนี่ย อ่าไปขายกัน แล้วเท่าไหร่มาลุ้นกัน แววได้พันเก้าสุดยอดเดี๋ยวขึ้นไปซื้อไข่กันนะครับซื้อไข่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 นี่ราคาเท่าไหร่หมื่นเว้นไปก่อนเอาพันเก้าก่อน เฮ้ย โอ้ได้สามอันเองเหรอ อะไรอ่ะ อยากได้แบบแรแรอีปีอีปีอ่ะเราก็จะเปิดไข่อีกฟองหนึ่งแล้วก็จะจบคลิปก่อนแล้วก็อัด อี พี สองนะครับท่านผู้ชม แบบว่าเอาเท่านี้ไปก่อนเนาะพอแบบชุ่มคอพอชุ่มคอเลย พอแบบ พอมีคลิปลงบ้างอะเนาะเราไม่ได้ลงคลิปนานแล้วห้าวันแล้วหรือเปล่า ไม่ดูสิผมก็น่าจะตัดวันนี้แหละ ขอได้ของดีๆเนี่ยจะจบคลิปแล้วเนี่ยขอได้ของดีๆก่อนปิดคลิปได้ไหม ปึ๊บ มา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  เฮ้ยหายาก อืมอืม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่ะ บอกแล้วไปไงของดีว่ะเดี๋ยวเอานี่ออกแล้วนะเอานี่ออกดีไหมไม่ได้ดิเอาสองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเอานี่ออกแล้วกันอ่าก็ใส่หายากไป นี่โอ้โหนี่มันสุดยอดเลยด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะไม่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  ผมยังไม่รู้เลยว่า ไอ้ที่มันได้มาเนี่ยคืออะไร มันคือความสำเร็จเหรอ ลังพื้นฐาน แล้วลังพื้นฐานมันทำอะไรได้เอ่ย ลังพื้นฐาน ลัง อ๋อ นี่ไง ลังพื้นฐาน อ๋อ นี่ผมดูแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้อะไรมา คือเราต้องกดไปตรงรายการนะครับ รายการ แล้วก็กดตรงนี่นะครับ รายการ แล้วกดเปิดนะครับ มันจะได้ skin เหรอ มันคืออะไรอะลองเปิดดูแล้วกัน วิ่ง เฮ้ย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 โอ้มีมีการสุ่มอย่างนี้ด้วย ของดีต้องมาแล้วป่ะ ของดีต้องมาแล้วป่ะ เนี่ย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  เนี่ย โอ้โห จะได้ของดีอยู่แล้ว ได้อะไร แล้วมันคืออะไรอะเรียกร้อง skin มันเป็น skin อุปกรณ์เหรอ ลองใส่เครื่องมือสิ อ๋อ เป็น skin นี้นี่เอง โอเค แล้วก็จะมาลุ้นลุ้นลุ้นเลยสามอัน กดปิดคลิปอะ เมื่อกี้คือพูดปิดคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าลืมว่าได้อะไรมาก็อัดใหม่ ไม่ได้อัดมาสิ ย้อนกลับมาดูว่ามันคืออะไร อยากได้มหากาพย์อ่ะสีมันสวยอ่ะ กดเปิดอีกครั้งหนึ่ง ได้อันนี้อีกแล้ว ไม่เอา กล่องเดียวไป กล่องเดียว กล่องเดียว ของดีต้องมาแล้ว อืมนะโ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 ม ว้ายได้เกลือ โอเค ปิดคลิปเถอะ ไป บาย ของเกลือขนาดนี้ เอามาทำไมเนี่ยไอเนี่ย